สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Niddeiyw Ford กันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะนี่ก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ดูแนวทางการแต่งรถนะคะ นั่นก็คือรุ่น NEXT-GEN Ranger XLS ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ ก็คือเป็น ฟอนต์ FORD สีดำด้านแบบนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำให้รถด้านหน้าดูดุดันมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดเป็นสีส้มนะคะ คุณลูกค้าเลือกสีได้นะว่าจะเอาสีส้มหรือสีขาวนะคะ อันนี้ก็คุณลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดหน้าวายแบบนี้เลยนะคะ หน้าวายตัวนี้ทำสีได้นะคะ ถ้าไม่ชอบสีดำก็ทำเป็นสีบรอนซ์เงินหรือแล้วแต่คุณลูกค้าว่าชอบสีไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะคะสำหรับรุ่น XLS ของเรานะคะ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแม็กใหม่ด้วย อ่าในตัวของชุดหน้าวายนะคะ จะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ จะเป็นตัวที่ครอบเข้าไปเลยนะคะทำให้รถไม่ได้รับการเสียหายอะไรเลยนะคะ ส่วนแม็กนะคะจะเป็น แม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางจะเป็นของซูแม็กนะคะซึ่งลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กลายยางเองได้นะคะนี่ก็จะมีให้เลือกขนาดซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็ได้ทำการยกนะคะ แล้วก็ กระจกมองข้างสีดำ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ นี่ติดเพิ่มเติมให้ในคิ้วกันศาสตร์แล้วก็ราวหลังคานะคะราวหลังคาใช้งานจริงไม่ได้นะคะอันนี้เราติดเพื่อความสวยงามเพื่อความหล่อความดุดันของรถคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือจับนะคะ นี่ก็ใส่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ด้านท้ายกันนะคะไฮไลท์ด้านท้ายนะคะคันนี้เปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟท้ายเหมือนรุ่น Wildtrak ขับสี่เลยค่ะ อันนี้นี่ก็ใส่ชุดครอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับกาบฝาท้ายที่เป็น FORD สีดำเงาตัดด้านแบบนี้นะคะทำให้รถด้านหลังของเราดูหล่อและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นี่ติดเพิ่มเติมในตัวอะคริลิกนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายก็ยังเป็น ตัวเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่เปลี่ยนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หล่อเท่มากๆใช่ไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามโปรโมชั่น หรืออยากจะดูรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นกระบะแคปหรือ สี่ ประตูรวมไปถึง Raptor Everest นะคะ นี่ก็พร้อมที่จะจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามกับนิดได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรของนิดเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรมาปรึกษากับนิด ครั้งนี้นิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะว่านิดจะเอารุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะคะ วันนี้นิดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ